สวัสดีค่ะหมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง 100 Things Every Designer Needs to Know About People ไม่ใช่แค่ออกแบบได้แต่ออกแบบโดน 100 เคล็ดลับจิตวิทยาสำหรับคนที่อยากออกแบบให้เข้าถึงใจคนนะคะแหมชื่อเรื่องภาษาไทยทำไมยาวจังเลยนะของวีเลิร์นนะคะ เรื่องโดยซูซานเอ็มวินชิกนะคะ อ๋อ ชื่อภาษาไทยเขาแค่บอกว่าไม่ใช่แค่ออกแบบได้แต่ออกแบบโดนค่ะของวีเลิร์น320 บาทนะคะ หนังสือเล่มนี้รวบรวมเคล็ดลับจิตวิทยา 100 ข้อสำหรับการออกแบบที่คัดสรรจากงานวิจัยบทความวิชาการและประสบการณ์หลายสิบปีนะของนักออกแบบชื่อดังที่สร้างผลงานให้โดนใจคน ไม่ว่าคุณจะกำลังออกแบบสินค้าเว็บไซต์หรือสิ่งใดอยู่ก็ตาม นะก็ อันนี้นะ หน้าคำนำนิดนึงนะคะ คนเขียนเนี่ย หมอโอชอบมาอ่าน <laughs> ช่วงอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเหมือนกันนะ เขาบอกว่าจิตวิทยาในการออกแบบนะคะ เขาบอกว่า ฉันขอรับรองว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณออกแบบได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉันได้สรุปเรื่องยากๆมาให้แล้ว แต่ก่อนอื่นฉันควรพูดถึงตัวเองสักหน่อย ถ้าจะให้แนะนำตัวแล้วก็ฉันคงถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคนประหลาดประหลาดที่ชอบอ่านงานวิจัยเป็นชีวิตจิตใจ ตะลุยอ่านหนังสือเป็นสิบเป็นร้อยเล่ม และอ่านบทความวิจัยอีกนับไม่ถ้วน พออ่านจบก็อ่านซ้ำอีก แล้วเลือกเอาทฤษฎีแนวคิดและงานวิจัยที่ตัวเองชอบมากๆออกมาถ่ายทอด ค่ะ ฉันนำความรู้ทั้งหมดนั้นมาผสมผสานเข้ากับประสบการณ์ตรงที่สั่งสมมานานหลายปีในการออกแบบเทคโนโลยีที่เป็นส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนังสือที่คุณกำลังถืออยู่ในตอนนี้ค่ะ เอาแบบสรุปเลยนะ ก็คือหมอโออ่ะ คืออ่านเห็นแต่หน้าปกเนาะก็ว่าเฮ้ยดีไซเนอร์เขาอยากจะรู้อะไรกันเหรอเนี่ยที่ดีไซเนอร์เขาต้องรู้หมอก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์นะ ซึ่งแบบ พอมาอ่านตอนแรกก็แปลกดีนะคะ คือในเรื่องเนี้ยนะ คือเราต้องมองเลยว่าคุณซูซานเนี่ยเขาจะมองทุกอย่างแบบเหมือนเป็นแบบเว็บไซต์เนาะคลิกคลิกคลิกเข้าไปนะเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ว่า คนเรามองเห็นอย่างไรนะคะ ค่ะเขาบอกว่าตาของเรามีหน้าที่มองเห็นนะ แต่ว่าสมองเนี่ยมันจะตีความนะ คนอื่นอาจมองไม่เห็นสิ่งที่คุณนำเสนอนะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความรู้ความคาดหวังของแต่ละคน คุณสามารถชักนำให้ผู้คนเห็นสิ่งต่างๆในแบบที่คุณต้องการได้ด้วยวิธีที่คุณนำเสนอ สมองมีส่วนพิเศษเพื่อจดจำใบหน้าโดยเฉพาะ คนจดจำทุกอย่างนะ ก็ เวลาที่เราคิดอย่างกับเรามองอะไรเนี่ยมันจะวิธีที่เราจะจำได้ที่เร็วที่สุดก็คือมุมมองมาตรฐานเขายกตัวอย่างเรื่องของถ้วยกาแฟนะคะการอ่านคนเราอ่านอย่างไรเขาบอกฟอนต์เนี่ยนะถ้าเป็นฟอนต์พิเศษมีลวดลายเยอะจะทำให้อ่านยากแล้วก็อ่านช้าลงนะถ้าอ่านจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยภาพมันจะไม่หยุดนิ่งทำให้สายตาล้าถ้าอ่านจากเครื่องอ่านอีบุ๊กเนี่ยมันจะเลียนแบบหมึกบนกระดาษนะข้อความมันจะอยู่นิ่งก็จะง่ายกว่านะคะคนเราจำอย่างไรเขาบอกว่าเราเนี่ยจะจำเป็นกลุ่มจะจำได้เนี่ยมากสุดเนี่ยก็ประมาณ4อย่างนะถ้าต้องการให้คนจำได้เนี่ยจงปล่อยให้เขาได้พักแล้วก็รับฟังคำบอกเล่าของคนอื่นแบบฟังหูไว้หูนะคะแล้วก็จงออกแบบโดยคำนึงถึงอาการหลงลืมของผู้คนด้วยนะคะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าคนที่เคยบอบช้ำทางใจนะเขาจะเชื่อว่าสิ่งที่เขาจำได้เนี่ยเป็นความจริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดนะคะคนเราคิดอย่างไรนะก็เขาบอกว่าอย่าให้ข้อมูลคนทีละมากๆแล้วก็เราประมวลผลข้อมูลที่อยู่ในรูปของเรื่องเล่าได้ดีที่สุด เขาบอกว่าฉันมีเรื่องนึงจะเล่าให้พวกคุณฟัง นะจะดึงความสนใจได้ดีนะเรื่องเล่าถ้าคนอยากให้ผู้คนมองเห็นความเป็นเหตุ นะ ถ้าคนอยากให้ผู้คนมองเห็นความเป็นเหตุเป็นผลอย่างรวดเร็วจดจำข้อมูลได้มากขึ้นนะ เราจะต้องใช้เรื่องเล่านะคะคนเราชอบจัดประเภทเราจะจัดประเภทกันมาตั้งแต่7ขวบแล้วนะแล้วก็เวลาเนี่ยเป็นสิ่งลวง นะยิ่งต้องใช้สมองประมวลผลเราก็จะยิ่งคิดว่าเวลาเนี่ยผ่านไปนานมากขึ้นเท่านั้น กระบวนการสร้างสรรค์ออกแบบนะคะจงให้เวลาตัวเองเพื่อหาคำตอบถ้าคิดไม่ออกก็นอนพักสักงีบค่ะแล้วก็ภาวะลื่นไหลเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีเป้าหมายที่แน่นอนนะคะคนเราจะมีความจดจ่อความสนใจได้อย่างไร คนเรามักจะมองหาและก็สนใจแต่ข้อมูลหรือสิ่งที่สนับสนุนความเชื่อของตัวเองเท่านั้นอย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะสนใจข้อมูลที่คุณให้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำคลิปก็อย่าให้เกิน10นาทีนะคะคนเราจะสนใจแค่ว่ามันกินได้ไหมมีเซ็กกับมันได้ไหมมันจะฆ่าฉันหรือเปล่าอันนี้มันเป็นแบบสิ่งที่ติดตัวเรามานะ ค่ะเรื่องของความสนใจบ้างสาเหตุที่เราทำกิจกรรมเหล่านั้นก็เพราะ ชอบความรู้สึกว่าเรากำลังก้าวหน้าเรากำลังเรียนรู้และได้ฝึกฝนความรู้กับทักษะใหม่ๆนั่นเองนะคะคนเราเนี่ยขี้เกียจโดยธรรมชาติมันคือประสิทธิภาพใช่ไหมก็คือมันจะต้องแบบพอเหมาะพอดีนะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะเราเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการเลียนแบบและการเข้าใจผู้อื่นเรียกว่า Mirror Cell ก็คือเซลล์กระจกเงาอยู่ที่ premotor cortex อันนี้มันเป็นเรื่องของสมองเราไม่ต้องรู้หรอกนะวิทยาศาสตร์เขาก็ศึกษามานะคะเขาบอกว่า การทำกิจกรรมร่วมกันจะทำให้คนเนี่ยผูกพันกันนะในเรื่องของโลกของสื่อเนี่ยเราจะถูกตั้งโปรแกรมให้สนใจเฉพาะเพื่อนแล้วก็ญาติมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็การหัวเราะคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณไม่ใช่เกิดจากการเรียนรู้การหัวเราะนั้นติดต่อกันได้นะคะ คนเรารู้สึกอย่างไรนะการแสดงออกทางสีหน้าเป็นสิ่งสากลไม่ใช่ท่าทางนะคะการแสดงออกทางสีหน้าเป็นสิ่งสากลความรู้สึกพื้นฐาน7อย่างมีสุขเศร้าดูถูกกลัวขยะแขยงประหลาดใจแล้วก็โกรธนะคะถ้าเว็บไซต์ใช้ฟอนต์ที่ตัวเล็กมากเราจนต้องหรี่ตาแล้วก็ขมวดคิ้วตอนอ่านเราก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วก็จะอารมณ์เสียนะคะเรื่องราวเนี่ยมันทรงพลังมากกว่าข้อมูลนะมันอยู่ในรูปของเรื่องเล่าแล้วก็มันจะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกร่วมนะช่วยปลุกอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟังนะไอตัวประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราเนี่ยเวลาที่มันโดนกระตุ้นเราก็จะต้องส่งข้อมูลไปที่ทาลามัสแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของกลิ่นมันจะส่งไปที่อะมิกดาลา อยู่ในสมองนะอะมิกดาลามันอยู่ใกล้กับหน่วยเก็บความทรงจำมันก็เลยทำให้เรารื้อฟื้นความจำได้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของ เราเนี่ยถูกตั้งโปรแกรมให้ชอบเรื่องประหลาดใจภาพทิวทัศน์ธรรมชาติทำให้เรามีความสุขการฟังเพลงทำให้สมองหลั่งสารโดปามีนแล้วก็ยิ่งได้มายากเราก็ยิ่งชอบเรามักรู้สึกดีก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเวลาที่จะสอบถามความพึงพอใจนะให้รอ 2-3 วันนะคะเราจะซื้อสินค้ายี่ห้อที่คุ้นเคยนะหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องคนเรามักจะทำผิดพลาดอันนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะแล้วก็คนเราตัดสินใจอย่างไรเขาบอกว่าจงฟังหูไว้หูเวลาได้ยินใครสักคนอธิบายเหตุผลในการตัดสินใจค่ะเขาบอกว่าแม้เราจะตัดสินใจโดยไม่รู้ตัวแต่เราก็ต้องการเหตุผลที่มีน้ำหนักมารองรับการตัดสินใจนั้นแม้ว่ามันจะไม่จริงก็ตามนะคะแล้วก็เราต้องการตัวเลือกเยอะๆแล้วก็เราห่วงเวลามากกว่าเงินแล้วก็เขาบอกว่าผู้นำก็คือคนที่จะพูดก่อนใครนะคะ เราคิดว่าคนอื่นโดนจูงใจได้ง่ายกว่าตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วเราโดน <laughs> ก็แปลกดีนะเป็นหนังสือที่ซื้อมาแล้วก็ต้องอ่านนะหมอบอกว่าถ้าเป็นแบบพวกคนที่เขาทำเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบอะไรพวกนี้เขาเป็นเรื่องจำเป็นนะคะอ๋อเขามีผู้เขียนเขามีประวัติของเขาอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็หมอโอชอบอ่านแบบเนี้ยหมอโอว่ามันเป็นที่รวมของคนเก่งประวัติผู้เขียนซูซานเอ็มวินชีนะคะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาจิตวิทยาและทำงานเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้จิตวิทยาเพื่อออกแบบเทคโนโลยีมานานกว่า 30 ปีเธอมีผลงานเขียนหลายเล่มเกี่ยวกับการออกแบบโดยยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลางเช่นหนังสือเรื่อง Neuro Web Design What Makes Them Click ที่ตีพิมพ์ปี 2008 ซึ่งเป็นการนำผลงานการวิจัยด้านประสาทวิทยามาประยุกต์ใช้ในการออกแบบเว็บไซต์เธอยังมีความเชี่ยวชาญในการพูดและการนำเสนองานเธอดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การสร้างประสบการณ์ที่ ผู้ใช้ที่ Human Factor International และยังเป็นเจ้าของบล็อกยอดนิยมอย่าง whatmakesthemclick.net อีกด้วยค่ะ ก็แปลกดีนะค่ะหมอโอก็อ่านหนังสือไปหลากหลายนะ สนุกดีค่ะ งั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ